ยายทำวุ้นนะทุกคน อันนี้คือ วุ้น ยายใส่น้ำ ขวด หกร้อยมิลลิลิตรสองขวดนะทุกคน แล้วก็ แล้วก็วุ้นครึ่งซองนะทุกคนครึ่งซอง อันนี้ <coughs> ยายเก็บ <coughs> ไว้ครึ่งซอง แล้วก็ เอาวุ้นแช่ แช่ไว้สิบนาทีนะทุกคน แล้วก็เอามาตั้งไฟ ยายไม่ได้เตรียมพร้อมเลยนะเนี่ย ขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องไม่ได้ตั้งเลย ก็คนไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วยายมีส่วนประกอบนะ ยายก็จะใช้เงาะนะทุกคน เงาะ ฝานออกจากเม็ดน่ะ แกะเปลือกนอกออกแล้วฝานเลยฝานออกจากเม็ดเลยไม่ต้องฝานเม็ดฝานเลย อันนี้ยายก็ได้แค่นี้นะ แทนแทนลูกตาลน่ะ ที่จริงอ่ะยายอ่ะจะทำวุ้นวุ้นลูกตาล ตอนนี้ไปดูข้างนอกวุ้นลูกตาลไม่มี ลูกตาลอ่อนไม่มี ยายก็เลยไปเอาเงาะมาแทนลูกตาลนะทุกคน แล้วก็ คนวุ้นเข้าไป แล้วเดี๋ยววุ้นเนี่ย ยายจะทำให้เป็นสีเขียวด้วยการ ใส่น้ำเขียวเข้าไปนะทุกคน เดี๋ยวยายใช้เวลาเคี่ยวก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกัน คนเข้าไป เนี่ยนะทุกคนยาย ยายได้ยินเพื่อนเพื่อนเพื่อนใกล้ตัวก็มี ที่เขาเล่าสู่กันฟังก็มีนะ เขาทำวุ้นเนี่ยเขาคน ทำทุกอย่างหมดละ เอาวุ้นไปแช่แล้วก็มาคนแบบเนี้ย แล้วเขาก็ว่าทำไมมันไม่แข็งสักที อันนี้เพื่อนยายนะที่เล่านี่เพื่อนยายนะ ถ้าถ้าฟังอยู่ก็จะรู้นะ ว่ายายคือยัยเทืองเพื่อนเธอ เขาก็คนคนเสร็จ เขาทำหม้อใหญ่ด้วยนะ เขาไปงานบวชญาติเขา เขาบอกมันไม่แข็งตัวสักที เขาเลยสาดเข้าป่าหญ้าไป เททิ้งเข้าป่าหญ้า พออีกสักพักหนึ่ง เดินไปเห็น เอ้า นี่วุ้นที่ฉันสาดไว้นี่มันแข็ง อ๋อ เขาต้องต้องรอให้มันใส่ภาชนะแล้วมันเย็นใช่ไหมอะไรเงี้ย เขาถึงถึงได้รู้ มาเล่าให้ยายฟังกันนั่งขำกัน เราต้องคนนะทุกคน ถ้าถ้าเราไม่แน่ใจอ่ะ พอเขาเดือดแล้วอะไรแล้ว เราอยากรู้ว่าใช้ได้ไม่ได้นะ เอาน้ำเย็นมา แล้วก็ตักวุ้นเนี่ย เหยาะลงไปในน้ำเย็น ถ้าน้ำเย็นจับก้อนแล้วอ่ะ ก็นั่นนะคือใช้ได้แล้ว ขั้นตอนการดูถ้าคนไม่รู้นะ ถ้า ถ้า ถ้ายายก็ ยายก็กะเอา มันก็ได้ผลทุกครั้งที่ยายทำนะ ถ้าเราอยากให้อ่อนเราก็ใส่น้ำเยอะ อย่างอย่างวุ้นครึ่งซองเขาให้ใส่น้ำกิโลครึ่ง เราก็ใส่สักกิโลครึ่งเกินเกิน วุ้นก็จะนิ่ม แล้วถ้าเขาเราชอบต้องการแข็งเขาเขาให้ใส่กิโลครึ่งใช่ไหม เราก็ใส่ไม่ต้องถึงกิโลครึ่ง ที่เขาทำวุ้นกรอบกันนะนะ เขาก็จะทำแข็งๆ เดี๋ยวให้เดือดให้เต็มที่นะทุกคน ไฟไม่ต้องแรงมาก ไฟกลางๆ เดี๋ยวพอใกล้ได้ที่ยายก็จะเหยาะน้ำเขียวลงไป แล้วก็ ใส่เงาะ เงาะนี่ ถ้าใส่ไปเลยมันจะเขียวเนาะ ยายก็จะวางในถาดแล้วก็เทน้ำวุ้นราดไป เดี๋ยวยายเตรียมใส่น้ำตาลก่อนนะ
ถ้าไม่หวานกลายเป็นแป้ง
ยายก็จะใส่น้ำตาลแล้วนะ น้ำตาลก็แล้วแต่ชอบนะทุกคน
ไม่หวานก็เป็น
ชอบหวานชอบไม่หวานปรุงเอาตามใจเราเลย
กลายเป็นไอ้นี่เลยถ้าไม่หวานไม่ไม่ได้เรื่องวุ้น วุ้นมันต้องหวาน
เอาละลมมา ปิดม่านก่อนก็จะมืดนิดนึง ตาสั่งหวาน ยายไม่ชอบกินหวานแต่ตาสั่งหวาน
หวานมันจะน่ากินไม่หวานไอ้มดจะได้กินได้ จะได้กินได้หลายคน
สูตรยายก็จะใส่เกลือ
ของหวานไม่หวานมันจะไปอร่อยได้
เติมเข้าไป หวานไม่พอก็เติมเข้าไป อืม ใช้ได้ละ สะใจแล้วตอนนี้ ใส่น้ำเขียวไปจะหอมนะ น้ำเขียววันนี้หอมมาก เอาละน้ำเริ่มไม่นี่แล้ว เริ่มไม่ไม่เป็น ถ้าถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้ที่ใช่ไหมมันจะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆติดอยู่เงี้ย แต่ถ้าเป็นแล้ว ถ้าถ้าได้ที่แล้วมันจะเป็นเงี้ย จะเนี่ยอันนี้ อันนี้ยังเป็นเม็ดอยู่ มันติดอยู่ทัพพีใหญ่อะมันไม่ออก คนเป็นฟองเลยตอนนี้เป็นเป็นฟองอากาศเต็มเลย ไม่กุไม่ไม่คนก็ไม่ได้นะทุกคนต้องคน ได้แล้วนะทุกคนยายก็ ยายก็จะใส่ สีเขียวลงไปนะ ใส่น้ำเขียวลงไป หรือถ้าใครชอบแดงก็ใส่น้ำแดงลงไป ถ้าชอบกาแฟก็ใส่กาแฟก็ได้นะทุกคน หอมมากน้ำเขียวหอมมาก แล้วพอนั่นแล้วยายก็จะตั้งไว้สักพักหนึ่งนะทุกคน รอให้มันเย็นตัวแล้วยายถึงจะเท รอสักแป๊บหนึ่งไม่ได้ไม่ใช่เย็นเลยนะ รอให้ไอร้อนมันออกสักแป๊บหนึ่ง คือให้ให้ฟองอากาศอากาศมันหายอ่ะ แล้วเราก็ค่อยเท ยายจะเอาเงาะใส่ไปเลยนะทุกคน จะได้หอมน้ำเงาะ อืม ทีแรกว่าจะใส่ทีหลังละใส่ไปเลยตอนเนี้ย ใส่แล้ว แล้วยายก็จะเทใส่ถาดแล้ว ยายเทใส่ถาดแล้วนะทุกคน ฟองอากาศเนี่ย ช้อนออก ช้อนออกไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเราทำเอง จริงๆอ่ะเขาต้องค่อยๆเท ค่อยๆเทมันจะไม่มีฟองอากาศ แต่นี่ยายเทพวดพวด มันก็เลยมีฟองอากาศ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่แข็งตัวแล้วนะทุกคน ก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน
ลองชิมเลย
ตาชิมเลยชิ้นที่สองแล้วอร่อยไม่อร่อยก็ดูเอาเอง
เอา นี่ นี่อร่อยมาก อืม ชามที่สองแล้ว สองชิ้น